ครับวันนี้เราจะมาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับเออก็ได้ไปอยู่ บทที่ห้านี่ก็ได้ไปสี่ตอนแล้วนะครับวันนี้เป็นตอนที่ห้านะครับตอนที่แล้ว อ่ากำมารน้อยนะครับกำมารน้อยก็ <laughs> ได้อันหมากนิมแดง <laughs> จากแม่นะได้แม่มาแล้วโอ้โอเคแล้วป้าเราก็ไปเสาะหานะ <laughs> อ่า ไปเสาะหาอันหก ราชานะหกองค์ใจ <laughs> กำมารราชานะ <laughs> ก็ตากันแล้วนะครับ ก็ กำมารน้อยก็ตากันก่อนนะครับวันนี้อัน หกกำมาร <laughs> อันองค์ใจปุ้นอย่าว่าอย่างไรนะวันนี้ทำมากอยแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ทำมากอยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเล่ากันต่อนะเราไปดูลักษณะการเขียนค่าว ของอืม อันเอ่อ ค่าวหงส์หินนะครับแบบโบราณนะครับมาเดี๋ยวปรับหน่อยนะครับ ที่โบราณมันเขียนไว้เฮ้อนะครับมาโอเคแล้วก็มาเนี่ยเนี่ยอันก็เป็นค่าวโบราณนะครับมา อันที่มันเขียนอันด้วยอักขระล้านนานะครับเออ เขียนกัน อยู่ในอันอัน <laughs> เขียนอยู่ในใบลานนะเออครับอ่าเป็นค่าวธรรม <laughs> เป็นค่าวเปิ้นถือว่ากำมารน้อยเป็นโพธิสัตว์นะครับ <laughs> เปิ้นก็เลยเอาไปเล่าในวัดในวานะ จนกว่าจะมาเปลี่ยนค่าวเจ้าบ้านได้ก็ปุ้นประมาณ สองร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับ เจ้าหลวงลำปางเปิ้นเออพญาโลมาวิสัยเปิ้นชำระนะครับเออก็ เอาค่าว เออ คือถอดเอามาจากไอ้ไอ้ใบลานนั่นนะเอามา เขียนลงในอันนั้นอันปับสาเนาะครับเออ อัน เจ้าหลวงลำปางเปิ้นยังบอกพอใจเจ้าเปิ้นก็เฮ้อพญาผมชำระต่อนะครับเออเห็นไหมจนกว่าเป็นค่าวออกมาปัจจุบันก็คือค่าวฉบับนี้แล้วนะครับเห็นไหมเนี่ย ค่าวฉบับนี้ได้มาจากเกาะคาลำปางพุ่นนะครับ <laughs> ก็ ถ้าจะเป็นค่าวของลำปางนั่นแหละครับไม่มาก็ สำหรับอันเชียงใหม่พวกก็มีห้องเปิ้นแห่งปลูกหนึ่งนะครับเห็นไหมก็ค่าวหงส์หินนั่นละพวกก็เล่ากันในวัดในวาทั่ววัดในวาเนี่ยเจ้าสุริยวงศ์พวกก็ชำระ ไว้นะครับเห็นไหมก็มี พอแปลออกมาหันนะครับเห็นไหมก็ยังมีแถมลายฉบับนะครับค่าวหงส์หินนะครับ ครับการเขียนของเปิ้นก็คือเขียนนี้นั่นแหละเห็นไหมเขียนด้วยกะคะกะคะง่าหน่อยมาก็เขียนยาวก็ไปจบไปจบไปจบจบเห็นไหม อันก็เฮารุ่นหลังนี่เขาก็เขาก็ ถอดอามาเป็นวักเป็นวักวักเป็นอย่างไรเรามาเลี้ยงนะกันโอ้ป้นข้าวป้นเขียนกันอย่างนี้โด้ยนะฮะครับ อ่าข้าวป้นเขียนนี่แล้วอ่าหนึ่งบาทนะเออหนึ่งหนึ่ง อ่า อันหนึ่งบทนั่นนะมันมีสามบาทใช่ไหม หนึ่งบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับเห็นไหมสี่วรรคเห็นไหมอ่าวรรคหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไหมอ่า แต่เมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยไอ้บาทไอ้วรรคบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ย วรรคที่สามวรรคที่สี่นี่มันถือเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออมันมีอยู่สามวรรคเท่านั้นนะโอเคนะบัดเดี๋ยวเรา นับเป็นสี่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 นะครับโอเค ก็วันนี้เราจะมากอย วิธีเขียนค่าวพ่นนะครับ <laughs> หลักการเขียนค่าวของโบราณพ่นก็คือเจ็ดตัวเตี้ยวสามตัวเร็วบาทหลังบาทหน้านะครับมันจะทำ <laughs> อ่าก็ ทุกบาทมันก็จะต้องเขียนเอี้ยเจ็ดตัวเตี้ยวสามตัวเร็วนั่นแหละก็เห็นไหมอ่ามันก็จะทำให้ อันวรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สามเนี่ยมันจะเป็นสามกำเป็นส่วนใหญ่นะครับเห็นไหมอ่ายกเว้น อธิบายบชัดต้นก็เฮ้อเป็นสี่กำได้ไหม <laughs> บางครั้งก็มีห้ากำก็ยังมีเนี่ยไหม ว่านี้หังมากบ้าเนี่ยฮะมีห้ากำยังได้นะใครมา อ่า อนุโลมมือนะครับบางครั้งมันเป็นข้าวที่มันก็ยกยกอู้พ่องนะเออมันเป็น อ่าก็โอเคนะครับ ทีนี้เอามากอยแล้วนะให้มา เอาหูลักการเจ็ดตัวเตียวสามตัวเร็วแล้ว อ่าหนึ่ง หนึ่งบาทนะมีอยู่สี่วรรคนะใครมาอ่าเห็นไหม ใต้แต่ละวรรคแต่ละวรรคพ้นจะกำหนดเสียงนะครับเห็นไหมนะเอาเอาบาทที่หนึ่งก่อนนะครับเห็นไหม วรรคที่หนึ่งนะครับลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวานะเห็นไหมมานเป็นเสียง สามัญนะเห็นไหมก็จัตวาก็ได้นะครับเห็นไหม วรรคที่หนึ่ง ของบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ยบาทที่สามกิน <laughs> ลงเสียงจัตวาไหม อ่าเปิ้นอนุโลมมือสองเสียงได้สองเสียงนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งกับบาทที่สามเนี่ยเออโอเคนะครับ มันเสียง สามัญเห็นไหมอ่าวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียง เสียงตรีนะครับเห็นไหมซัดนะซัดเป็นเสียงตีสั้นนะครับเสียงตีสั้นซัดนะเห็นไหม อ่าอันอันใต้ วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองนี่ตาเอออันนี้ตียาวเห็นไหม ตียาวก็ได้ตีสั้นก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยใต้วรรคที่สองเนี่ยอ่าโอเคนะครับ อัน <laughs> ต้องนับแบบภาษาไทยนะครับ <laughs> อันเสียงตีนะเออนับเสียงตีแบบภาษาไทยนะครับไม่ใช่อัน หรือไตยวนนะครับเห็นไหมไม่ใช่เอาอันนับแบบอันไตลือเรามาใส่ไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นเสียงจัตวาอย่างเช่นอันคำว่าหมดเนี่ยนะครับหมด <laughs> อ่าคำว่าหมดนี่นะครับหมด หมดเนี่ยภาษาไทยเพิ่นออกเสียงเอกนะครับมันเนี่ยหมด <laughs> หมดเสียงเอกนะครับ อันภาษาอันไต ยวนลั่นอ่าไตยวนเชียงใหม่เห็นไหมเพิ่นออกออกเสียงจัตวาหมดนะครับ อันไตลือกับไตยองมันออกมด <laughs> ไม่ใช่เอามดนี่มาใส่ตัวนี้นะมดเนี่ยเอามามดสัตว์ <laughs> มดสัตว์เนี่ยเอามดมาใส่เนี่ยเออแต่ถ้าเป็นมดอย่างนี้ได้ก็มดงามอันนี้มันมดนะครับมดเที่ยงมดสอยแล้วก็ <laughs> แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ก็เนี่ยเนี่ยไผไปว่าอย่างมดเนี่ยมดเนี่ยมดงามมดอย่างเนี้ยเอามดมาใส่เลยโอเคได้อันนี้นี่เสียงตี <laughs> เขาต้องนับแบบเสียงภาษาไทยนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็มียังมีกำว่าไหนมาสุด <laughs> สุดเนี่ยเห็นไหม อ่าอันภาษาไทยเพิ่นสุดนะครับ <laughs> เสียงเอกนะครับ <coughs> โทษเลย ไทยยวนแล้วนะเพิ่นออกเสียงจัตวานะครับเห็นไหมสุด <laughs> ไม่ใช่เอาอันเสียงอัน ไตลือกับไตยองเพิ่นออกสุดนะครับ <laughs> สุดเจนสุดไป <laughs> เรามาสุดมาใส่นี่ไม่ใช่นะครับมาอันสุดมันมีอยู่แล้วนะครับมาเนี่ยเนี่ยไอ้สุดโทมอ่ะเนี่ยไหม มันมัน <laughs> ไอ้สุดโทมสุดยอบนั่งเนี่ยเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็อันสุดนี่ก็ได้ก็สุดเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สุดเสียงตี ไม่ใช่เอาอันอันเอาสุดมาเป็นสุดเดี๋ยวมันใช่นะครับ <laughs> โอเคนะครับท่านเข้าใจนะครับการนับเสียง เสียงตีเนี่ยการนับเสียงทุกทุก <laughs> เนี่ยใต้ว่ากันเนี่ยคือนับแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่าเห็นไหม <laughs> อ่าอันนี้มันเป็นอันฉันลักษณ์ของข้าวของไตยวนเชียงใหม่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ใต้วรรคที่สองลงเสียงตีนะครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะครับเห็นไหมอันนี้สั้นนะก็ซัดเห็นไหมเห็นไหมซัดนะซัด อ่าอันตา <laughs> อันนี้มันเสียงเสียงยาวอะตีเสียงยาวอ่าโอเคแล้วจะยาวก็ได้ก็สั้นก็ได้เป็นเสียงตีนะครับเห็นไหมอ่าใต้วรรค ที่สามเนี่ยเอาลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับบ้า <laughs> บ้า ข้า ได้ กิ้วตั้งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้อันนี้คือเสียงโทพิเศษโทเมืองแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับเออ ไอเสียงนี้ภาษาไทยมันออกได้ก็เสียงโทบ้านะครับ <laughs> อันอัน ไตยวนเชียงใหม่บ้า <laughs> อันไตลือบน หมักบา <laughs> หมักบา <laughs> เสียงเอกอะเสียงเอกใช่ไหมโอลงเอกเอกใช่ไหมเอกเอก <laughs> มักบา <laughs> ก็ถ้าเป็นอันเสียงตีตาเป็นตานะครับมา บตาบตา <laughs> ตอตาตอตา <laughs> มันเป็นแย่ไอ้ตาได้ได้แค่ตานะครับเปิ้นออกเสียงโทนะครับเห็นไหมอันนี้เสียงตีนะตานะครับเชียงใหม่มันตาเอาตามภาษาไทยนะครับภาษาไทยมันก็ตานะครับเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหมอันต่อไปไอ้ว่าไอ้ บาทที่หนึ่งเนี่ย ใต้วรรคที่สี่นี่ลงด้วยสามัญนะเสียงสามัญนะครับแดง เห็นไหม แต่ละวรรคแต่ละวรรคเปิ้นลงมาเหมือนกันนะครับเปิ้นมีเปิ้นมี เปิ้นบังคับการเขียนนะครับเออเห็นไหมสี่วรรคแต่ละวรรคเปิ้นมันมีท้ายวรรคเปิ้นอ่าอย่างบาทที่หนึ่งเนี่ย วรรคที่หนึ่งลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาเห็นไหม อ่า วรรคที่สองลงด้วยเสียงตีอาจจะสั้นก็ยาวสั้นก็ได้ยาวก็ได้ผมอธิบายให้ด้วยเห็นไหม วรรคที่สามนี่ลงด้วยบ้าเสียงโทพิเศษนั่นน่ะเนี่ยโทพิเศษเห็นไหมวรรคที่สี่ ลงด้วยเสียงสามัญ <laughs> อันนี้เนี่ยเพิ่นบ่ไปซ้ำกันนะไม่ใช่เอา เอ่อเก็บเอาขว้างซัดมามอดมัดไอ้แดงแดง <laughs> ไม่ใช่เอามัดมาสอดซัด เอามาตัด มาขว้างตัดอย่างนี้เอาจะเอาสลัดสลัดมาใส่เนี่ยมาใจนะครับอันนั้นมันเสียงตีมันมาได้นะครับ <laughs> ต้องเอาเสียงโทพิเศษนะครับมันเสียงโทพิเศษเนี่ยมัน มัน <laughs> เวลาจอยแล้วมันเอื้อนได้ครับ <laughs> อันนี้เพิ่นสร้างมาตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับข้าวหงหินนะ สามร้อยสี่ร้อยปีเป็น ถือว่าเป็นอันข้าวฉบับแรกของล้านนาเลยนะครับเห็นไหมโอเคนะมันเป็นข้าวทำนะ <laughs> โอเคนะเอามาถึงบาทที่สองครับ บาทที่สองนี่ก็คือบาทก้อมข้าวก้อมนะครับเห็นไหม ท่านลองนึกถึงสาวรับเจ้าที่เข้ามากอง เบาเตียวกองกี่จิ้งกี่ต้มกี่จิ้งกี่น้อยเอออันนี้นี่อันนี้อันนี้คือ คือข้าวอันไอ้ข้าวก้อมนะก็คือตัดเอามาไปบาทเดียวนั่นนะตัดเอาบาทไอ้ว่าบาทที่สองเนี่ยออกไปบาทเดียวก็เป็นข้าวก้อมเออเนี่ยนะ จะตัดสามบาทสี่บาทก็คือข้าวก้อมมันแหละเออ ถ้าจะตัดออกไปอย่างไรก็ได้แล้วแต่แต่ ก็คือข้าวก้อมนะครับข้าวก้อม เอามาดูเลยนะครับตายวรรคที่หนึ่งนะครับวรรคหนึ่งออกลงเสียงตีนะสั้นก็ได้ยาวก็ได้ไหมตาเสียงตียาวครับเห็นไหม วรรคที่สองนี่แปงเออเสียงจัตวานะครับเห็นไหมแปงเสียงจัตวานี่ต้องออกแบบเชียงใหม่นะก็แปงแปง <laughs> ไม่ใช่อันไตลือนะครับไตลือแปงแปง แปง แปง บ่แปงแปง <laughs> มันเปาะแปงเนี่ยมันแป้งขึ้นไปบนบนบนนะไอเสียงจัตวานะเออ เป็นยังไงไหม อัน วรรคที่สามไม่ลงด้วยเสียงสามัญนะก็ไอ้มันเนี่ย <laughs> เปิ้นบังคับเสียงสามัญนะก็ไอ้เนี่ยไอ้ใต้บัดก้อมเนี่ย สารบเจ้ากี่เข้ามากองเบ้าเตียวกองกี่จิกะต้มกี่จิกะน้อยนั่นเนี่ยเห็นไหมลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองบ้า <laughs> เห็นไหมเห็นไหมแต่ละแต่แต่ละว่ากันของ อันแต่ละบาทเนี่ยเห็นไหมเปิ้นจะ เปิ้นจะกำหนดเสียงขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปใส่มั่วนะครับเห็นไหมเอามาบาทที่สามเลยนะบาทที่สาม บาทที่สามในวรรคที่หนึ่งจะลงเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้กินเป็นเสียงจัตวาใช่ไหมกิน <laughs> กิน อัน วรรคที่สองลงด้วยเสียงโทพิเศษข้า ข้าใช่ไหมไปไปสัมผัสก็บ้าบนไหนแม่นั่นนะ วรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญนี่มามาเสียงสามัญเห็นไหม แล้วก็วรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีนั้น <laughs> นั้นจะตีสั้นก็ได้ตียาวก็ได้นะโอ้เป็นเสียงตีแล้วเห็นไหม <laughs> สั้นหรือยาวเห็นไหมก็ได้ได้นะโอเคนะครับสั้นนี่ผมอธิบายว่าคือละเอาสั้นแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับไม่ใช่เอาส้นแบบไตลื้อนะเอาอย่าว่าไม่ยุ่งนะครับโอเคนะอันนี้ก็หมดเลยไหมข้าวมันก็มีอยู่สามบาทเต้าอี้ใช่ไหมต่อไปก็แบ่งบาทที่หนึ่งแล้วเห็นไหมบาทที่หนึ่งแล้วมันก็อันเดียวกันนั่นแหละเห็นไหมเหมือนกันเดียวเลยไหมเห็นไหม เหมือนกันเดียวกันนะครับเห็นไหมอ่า อ่าอย่างอย่างเห็นไหม อันนี้เสียง จัตวาวรรคที่หนึ่งเห็นไหมวรรคที่สองเสียงตีตียาว <laughs> ตียาว วรรคที่สามตั้งเสียงโทพิเศษโทเมืองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมวรรคที่สี่อันเสียงสามัญ <laughs> มันบ่ผิดไปจากนี่อะไรไหมบ่ผิดอย่างนี้นะวรรคที่สามเนี่ยมันจะต้องลงเสียงโทพิเศษอะไรไหม แถมมาปอไอ้ย้านกับตั้งเนี่ยแม่ย้านตั้ง <laughs> ย้านกับตั้งเนี่ยมันก็เลยการเป็นการสัมผัสเรือนนะครับเห็นไหม อันการสัมผัสเรือนมันยังมีตี้นะอยากเอาให้ดูเลยมันเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหม หกราชาพี่น้องเนี่ยน้องเห็นไหมน้อง แล้วก็อันนี้ผู้จากกันตกลงซักซ้อม <laughs> อันนี้คือการสัมผัสเรือนนะไงไหมเห็นไหม สระอสระออันนี้สะกดด้วยตัวงะ <laughs> งองูเห็นไหมอันนี้สะกดด้วยตัวมะมอมาเห็นไหม ไอ้น้องกับซ้อมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันก็คือการสัมผัสเรือนนะโบราณบรรใจกันบัดเดียว บัดเดียวบอกเอากันแล้วนะก็บอกว่าผิด <laughs> ผิดแล้วโอ้โห อันไอ้ไอ้ไอ้กรรมการมูนั่นน่ะของไปพอไอ้ข้าวโบราณไปพองเนอะเออไปอวดดีอัน <laughs> อ่าไป ถือว่าเปิ้นผิดเปิ้นอันนั้นมาแล้วแล้วก็เออ <laughs> เอาไปอันนั้นมาใหม่นะ กรรมการทั้งหลายเลยนะ <laughs> โอเคนะครับ อันข้าว การสัมผัสนะเฮาอู้ถึงการสัมผัสแล้วนะครับ ในแต่ ระหว่าง ระหว่างแต่ละบาทแต่ละบาทนั่นฮะมันเขียนไปต่อกันนะ เปิ้นจะมี อ่าเนี่ยกำใต้ของเอาบาทที่หนึ่งเลยนะครับใต้บาทที่หนึ่งเห็นไหม มาสัมผัสกับบาทที่สองเนี่ยใต้บาทที่สองเนี่ยเห็นไหม อันแดงกับแป้งเนี่ยเห็นไหมสระแองสระแองเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องก้องกันนะเห็นไหม ไอ้วรรคที่สองเนี่ยใต้วรรคที่สองเนี่ยเห็นไหมบ้าเนี่ยมันมาสัมผัสกับวรรคที่สองของ บาทที่สามเนี่ยข้าบ้าข้าเห็นไหมเนี่ยมันต้องสัมผัสโดยเป็นเสียงโทพิเศษด้วยนะเห็นไหมอันนี้เห็นไหม แต่อันบาทที่หนึ่งเสียงสามัญแล้วก็อันนี้เสียงอันจัตวาแล้วก็เห็นไหมแต่มันสัมผัสสระกันนะเห็นไหม อันนั้นเนี่ยบาทที่สามนี่หรอบาทที่สามเนี่ยนั้นเห็นไหม มาสัมผัสกับวรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมยัน นั่นยันเห็นไหมมันสัมผัสกันอีไปตลอดนะครับเห็นไหมข้าวแต่ละบาทละบาทมันจะต้องสัมผัสกันอย่างนี้นะครับเห็นไหม อ่าเอาใต้ ใต้คำใต้ของแต่ละบาทนะมาสัมผัส ครับใต้กำวรรคที่สองนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ ครับในระหว่างวรรคเห็นไหมป้นก็จะมีการ อ่าส่วนใหญ่แล้วป้นจะเอาเนื้อเรื่องมาสัมผัสกันนะครับ <laughs> อันสละสัมผัสอันอย่างนั้นมันป้นป้นบอกคะเน้นครับมันเอากำ อืมเอากำอู้ให้มันม่วนให้มัน ให้มันอู้หูเรื่องกันนะครับไม่ใช่เอาสละมา เหมือนมาเดียวเอาสละมาใส่กวักกวักกวักสัมผัสกันนะครับจนอู้กันหมูเรื่องนะใครมาอย่างเช่นมาเนี่ยโอเคนะครับไหม วรรคที่หนึ่งกับวรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเห็นไหม กำมานเห็นไหมอ่าบางมาสมัยมาเดียวเนาะ โหส่วนหกกำมาน มาปานขว้างซัดเอาสละอานสละอานเนี่ยเอามามามาละลานขว้างซัด เนี่ยไม่ใช่เห็นไหมหกกำมานเก็บเอาส่วนหกกำมานเก็บเอาขว้างซัดเก็บเอาเห็นไหมมันมันแน่นกว่ากันนักเก็บเอาเลยเก็บเอาขว้างเลย อ่าเห็นไหม อัน องค์ใจเปิ้นเอาไอ้ไอ้หมากดิมแดงมาตาตีนะตาจน <laughs> ตาอันก็เลยเก็บหมากดิมแดงเก็บเอาขว้างซัดนั่นเนี่ยเออเห็นไหมเห็นไหม อันวรรคที่สองนะตาเห็นไหมจังมาต่อตา ถ้าเป็นบะเดียวก็ อ่า มาต่อตาอัน อ่าห้องข้า คำแดง <laughs> คำแปง <laughs> เห็นไหม มันจะเอาสระอาสระอามามาสัมผัสกันนะมันจำเป็นเห็นไหม ต่อตากับเปิ้ล <laughs> กับเปิ้ลคำแปงคำแปง ฮะฮะ ไม่จำเป็นอันนี้เรื่องนะครับเห็นไหมอันนี้เรา กันได้การตัวได้กินนะ มันมันขาดวินทุนค่าไอ้น่ะมันเดียวเป็นมันเดียวนะบ่ต้องเอาก็ขาดทุนค่าอะไรมาเอาแน่นๆเนี่ยก็ขาดทุนค่า <laughs> เห็นมันต้องเอาไอ้ เอาสระมาสัมผัสเห็นไหม อ่าเห็นไหมส่วนโพธิสัตว์ ก็กิ้วโคตรยานเห็นไหมไม่จะไม่จะต้องเอาส่วนโพธิสัตว์ สะบัด โคตรยาน <laughs> มัน มันมันจะเอาสละสะบัดสะบัดไปโม้เดี๋ยวเอากันเลยโอ้โหเรื่องอะไรมาอันนี้เนี่ยเป็นโอ้โหเรื่องอะไรไหมอ่าโอเคนะครับ ท่านเขียนข้าวก็ไว้พิจารณานะครับ <laughs> ไม่ใช่เอาสละไว้สัมผัสสัมผัส อันนี้นะพวกไม่ใช่ว่าพ้นมาสัมผัสนะครับเห็นไหม ถ้าสัมผัสได้มันก็ดีถือว่าฟุกสัมผัสไปนะครับ <laughs> พ้นถือว่าฟุกสัมผัสไปมันไม่ใช่พ้นตั้งใจให้มันสัมผัสอะไรมันฟุกสัมผัสไปโอเคครับ ทีนี้เรามาอู้ถึงบัตรวรรคที่สองกับวรรคที่สามแล้วก็เห็นไหมอันนี้กว้างจัด อันนี้เนี่ยอันส่วน มาเดียวนี่เนาะอันเก็บเอาขว้างจัดมากอดฮัด อ่านิ่มแดง กอดฮัดมาสอดเอามัดนะเอาจะจะเอามัดสลัดนะ ก็มันเสียง ตีตายเปิ้นเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้เปิ้นบ้าเนี่ยเปิ้นเอาเสียงโทพิเศษมันเอื้อนได้ครับ มันเอื้อนได้ เออนั่นน่ะมันเอื้อนได้นะครับโบราณเปิ้น เปิ้นเปิ้นเขียนมาอย่างอี้แล้วครับ เปิ้นเป็นโทโทพิเศษโทเมืองนะครับ ผมจะเอาเสียงตีมาใส่แล้วก็เห็นไหมเออท่านครับ ไป อ่าไปคิดกันเอาเองนะครับเห็นไหม การเขียนข้าวอย่าไปเพ้อกันให้นักนะครับเห็นไหมอันนี้รออันนี้ คำแป้งนะเนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้เอาละเอาละเห็นไหมเนี่ยมันมีการสัมผัสอะไรมาเนี่ยอันนี้ไหม มันน่าจะเป็นกอยแยงนะครับเห็นไหมอ่า จักมาต่อตากับเปิ้นคำแป่งบ่พอกอยแยงคนนี้ผู้ข้ามันเปิ้นบ่เอาบ่พอกอยคนนี้ผู้ข้าก็บ่จำเป็นจะต้องเอา อ่าปกติแล้วมันเติมหนึ่งตัวมันมันก็จะได้อยู่นั่นแหละที่แยงไง บ่พอกอยแยงคนนี้ผู้ข้านะก็เอาแก้บ่พอกอยก็ยังได้ไหม ก็เลย อ่าบาทนี้ก็เลยบ่มีการสัมผัสเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ่าอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างของโบราณเขียนมายี่เนอะ โอเคนะครับแต่เราเติมแยงนำตัวก็ได้นะครับเห็นไหมก็โอเคนะ เหาะ เหาะโทษทีเหาะตามโบราณนะโบราณผมใส่ก็โอเคนะครับ ผู้เขียนมาเต้าอี้กับเต้าอี้นะครับ อ่าอันนี้คือ การสัมผัส อ่าแบบแบบ แบบไม่ต้องสัมผัสกันเลยไหมเนี่ยมันเป็นยังไงไม่ต้องสัมผัสกันอัน ทุกทุก ด้วยสระทุก ทุกวรรคทุกวรรค มันมีการสระสระมันมีการเชื่อมด้วยสระเห็นไหม แต่อันนี้วรรคที่ สองของบาทที่สามเนี่ยกับบาทที่ วรรคที่สามของบาทที่สามได้ไหมข้าละมาได้มาเอออันนี้สัมผัสสระได้นะ มันก็ถือว่าฟุกสัมผัสไปนะครับความจริงบ่ต้องสัมผัสแบบลงบนบนบนฟุกก็ได้เออมันฟุกสัมผัสได้ก็โอเคนะใครไหมโอเค เอาละใครไหมอ่า อัน ไอ้วรรคที่สี่เนี่ยวรรคที่สี่เนี่ยมาบ้านิมแดงอันนี้มันก็ถืออัน ถือเป็นวรรคเดียวกันนะก็สมัยอันร้อยปีที่แล้วเนี่ยจักสั่งมาเติมนั้นเนี่ยอันนี้เป็นถือเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหมอ่าก็ ถ้าจะใช้สัมผัสภายในก็ได้นะครับเห็นไหมก็สุดแล้วแต่ลูกเล่นนะครับเห็นไหม อ่าอัน ไอ้ที่เปิ้นเปิ้นเน้นการสัมผัสไอ้ไอ้คือมันม่วนค่าวมันม่วนนะก็คือ เปิ้นจะใช้เอกส่งนะครับเอกส่งเสียงตีนะครับ เอกส่งเสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมแล้วก็มีอักษรกู้นะฮะเนี่ยที่เปิ้นเน้นนะ มีสระกู้นะครับเห็นไหมเนี่ยนะมันแล้วมันจะม่วนไปเองนะแล้วกำซ้ำม่วนไปมานะซ้ำไปซ้ำมานะเห็นไหม อันนั้นนะคือเปิ้นเน้นอย่างนั้นครับมันถึงจะม่วนนะครับเห็นไหมอ่า ขว้างเห็นไหมอันนี้มันไม่เอกไม่เอกเสียงโทนะครับขว้างนะ ขว้างซัดซัดเสียงตีนะตีตายมาขว้างเป็นเสียงโทนะครับไม่เอกนะไม่เอกเสียงเสียงโทนะ ไม่เอกมันมีสองเสียงนะครับไม่เอกเสียงเอกไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมหรือ เสียงเอกหรือเสียงโทนะครับเห็นไหมเสียงเอกอันนี้เนี่ยมากมากมากอันนี้เสียงเอกครับเห็นไหม อ่าส่งเสียงโทพิเศษนั่นเนี่ยมากบ้า อันนี้แถมแถมมาปนนี้อยู่ข้างหน้าได้ไหมพวกก็ว่าใส่เลย ว่านี้ เห็นไหม ขนาดนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ว่านี้เนี่ยเอาเอาเอกเอกส่งไปเลยเห็นไหมว่านี้หังมักบ้านิ่มแดงเห็นไหม อันนี้เราต่อตาเห็นไหมอ่าต่อเป็นไม่เอกเสียงเอกนะครับต่อตาเห็นไหมแถมมาป้อมเป็น ต่อต่อนะต่อต่ออักษรกู้นะเห็นไหมอ่า อ่า ผู้ข้าผู้บ้าผู้บ้าอ่าผู้นะครับเห็นไหมผู้ไม่เอกเสียงโทนะครับเนี่ยขว้างผู้ขว้างผู้เห็นไหมเต้านะไม่เอกเสียงโทนะครับผู้บ้าเห็นไหม อันนี้ทุนค่าอันนี้ทุนค่าใช่ไหมไอ้ก้อเนี่ยมันถือเป็นเอกส่งนะครับไหมก้อก้อมันส่งทั้งมาไปเลยไหม ก็ขาดทุนค่าก็ก่อขาดทุนค่าเห็นไหมจักสั่งเอามา เติมนั้นนะเติมเนี่ยมันเป็นอัน อ่าไม่เอกเสียงเอกครับเห็นไหมส่งเสียงตีมาเติมนั้นเห็นไหม ส่วนเห็นไหมมีส่วนอยู่ส่งตั้งหน้านี่ละส่วนโป๊เอออันนี้มันจะสัตว์ อันนี้มันสัตว์นะครับโทษที มันไม่ใช่เสียงตีฮะ กอกิ้วอันนี้ก็นั่นนะอ่านว่ากอนะกอกิ้วอันนี้เอกส่งนะครับแม่โคตรยันเห็นไหม โคตรยันนะเสียงเอกนะครับเห็นไหมว่าต่อตั้ง ต่อตั้ง ต่อต่อแถมมาปอเอกจงแถมเห็นไหมต่อตั้งไปลองนะโอเคนะครับ ครับลักษณะของอันการเขียนค่าวพวกเขียนกันอย่างนี้นะครับ อ่าแต่ละบทมันมีอยู่สามบาทนะครับ สามบาทอ่ายกเว้น ยกเว้นไอ้บทที่มันยุบรวมบาทนะครับเอาบาท หนึ่งกับบาทสามมันยุบรวมกันมันเป็นบาทเดียวกันนะเออนะเห็นไหมก็โอเคนะแต่อธิอธิบายไปตะวาละโอเคนะครับเห็นไหม ครับ วันนี้เราจะมาเล่าค่าวอันโอเห็นต่อนะครับต่อจากตะวานะ ตะวานี่อันกำมารน้อยนะครับ โพธิสัตว์กำมารน้อย เปิ้นก็ได้หมากนิมแดงจากแม่มาแล้วนะครับเออไปเสาะหาอันหกกำมานนะครับหกองค์ใจนะ ไปเจอแล้วนะก็ตาเลย <laughs> ตาเลยแต่ว่าเนี่ย จะตาจนนะครับเอาหมากนิมแดงไปจนนะอ่าหกกำมานไปว่าได้ก็มาหาประกอบนะ ส่วนหกกำมาน เก็บเอาขว้างสัตว์ วันนี้หังมากบ้า นิมแดง <laughs> เฮ้ย ตอนนี้เปิดคำแปลงนี่มันมาโอ้เอาหมากนิมแดงมาด้วยมันมาได้ว่าก็ อันนี้มันบ้าก็ไว้ได้นะมันเป็นยังไงมา จักมาต่อตา ก็เปิ้นคำแปลง บ่พอก้อย คนนี้ผู้บ้า <laughs> โอเคนะไงมั้ย <laughs> ไอ้นี่ได้บ้าไปแล้ว <laughs> การตัวได้กิน ก็ขาดทุนค่า จักเอาสั่งมาเติมนอน <laughs> กำ กำถ้าข้าได้กินแล้วก็จะเอาเอากินอย่างกินไอ้หมากนี่มันบอกโอ้มันบอกมันบอกกุ้มกล้าแล้วเนี่ยเนี่ยได้โอเคนะ <laughs> มาเอ้ยจะเอาอย่างมาเติมนะครับเอา อันกำมันน้อยก็ <laughs> โคตรนะครับเอา มิ่ง อ่ะก็เลยส่วนโพธิสัตว์ ก็กิ้วโคตรย้อน ว่าขอต่อตั้งเป็นลอง ขอเป็นทาสใจ ลั่งกุ้มก้าของ หมากนิมทองคือเป็นก้าข้าเออเนี่ยถ้าฆ่ากัน ขอเป็นทาสใจเลย <laughs> มันเป็นยังไง กันจะนะเหลือ จักเอาหมากบ้า ของหกราชา พี่น้อง ถ้าชนะก็จะเอาแต่ถ้าการเนี่ยขอเป็นทาสใจ <laughs> เอาอ่ะเอาละ กันผู้จากกันตกลงซักซ้อมอันนี้สัมผัสเรือนนะไงซ้อมกันน้องเห็นไหม แล้วต่อตั้งโทจนเอาละเอาละอย่าใส่กันละอ่าโอเคนะครับ <laughs> โทจนแล้วนะครับ <laughs> เอาละเอามาหมากนิมหมากนิมแดงก็หมากอัน <laughs> หมากบ้านิมคำนะครับนิมคำก็นิมแดงสู้อะไรวะหก องค์พี่น้อง บ่อาจผจญ กันกับมันยนก็ตึงถูกทิม <laughs> มันจะไปสู้อย่างพ้นมาจากสวรรค์ <laughs> โอ้ ยนก็ถูกเอากว้างก็ถูก <laughs> กว้างก็ปั๊บกว้างก็ปั๊บเอาอ่าลวดป้ากันเสีย คำแดงหลอมลิ่ม แก่กับมันหน่อท้าย เอาละเสียอัน <laughs> หมากอันเออ เออเออหมากอัน <laughs> นิมคำ <laughs> ไปฮืออันกับมันน้อยเนี่ยได้เนี่ย ครับโอ้ก็สู้กันแล้วนะครับสู้กันแล้วมัน <laughs> ก็ได้ไปตอนนั้นเลยมา สู้กันแล้วเออก็เสีย อ่าเสียหมากนิมคำมือกับมันน้อย เอาหมากนิมแดงก็หมาก นิมคำมาสู้กันนะเออมันจนโทจนกันนะก็ เปลี่ยนกันขว้างทิ่มใส่ทีละกำแล้วก็ไม่มาเออโอเคนะอันกำมันน้อยแม่นกว่านะเป้าเป้าใส่ก็ใส่ก็เป้าใส่ก็เป้านะมันเออไหมเออจนได้อันหมากอันนิมคำไป <laughs> เป็นเบิกเบอร์เลย <laughs> โอเคแล้วก็อ่าวันพุธมาต่อนะครับอ่าวันพุธมาต่อนะไอ้ค่าวหงส์หินนะตอนหน้ามันจะเป็นอย่างไรมันเพิ่นจะว่ากันอย่างไรก็ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ